ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมโอพีบีทีวี วันนี้ผม จะพาสอนโหลดเกมนารูโตะชิปเดนนินจาอิมแพคมั้งนะ อ่านถูกว่าผู้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเออทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ มันพอเข้าลิงก์ปุ๊บ เลื่อนไปด้านล่างจะเห็นตัวหนังสือสีส้มมันจะเขียนนารูโตะอะไรนินจาอะไรอิมแพคเนี่ยแหละ ซึ่งพอคุณโหลดเสร็จปุ๊บ ให้เข้าที่ e File Explorer นะถ้าจะโหลดเกมนารูโตะชิปเดนเอ้นารูโตะชิปเดนนินจาอิมแพคอะไรเนี่ยแหละ ให้โหลดด้วย ยู ซี Browser นะ มันจะเป็นลูกกระรอก เขียน ใน Play Store เลยคำว่า ยู ซี มันก็จะมันก็จะขึ้นมา แล้ว อี ไฟ ก็โหลดได้ใน Play Store ตามใน Play Store ไม่รู้ก็ไปดูเขาซะ ว่ามันโหลดยังไงไปดูโหลด ใครๆก็รู้แล้ววะ ซึ่งพอโหลดมาแล้วก็เข้าไปที่ e File Explorer กดที่ สามสิบสอง นี่แม่ตรง ถ้าเป็นของคุณอันนี้คือ เอส ดี card นะ ซึ่งของผมอ่ะ เอส ดี card เอส ดี card ผมแปดกิก ตอนนี้ สามสิบสอง ตามจำนวนอะไรของท่านนะตอนนี้ท่านมีก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปปุ๊บ หาสิ่งที่คุณดาวเอ้ยสิ่งที่คุณดาวน์โหลดไว้ ผมแนะนำให้ใช้ ยู ซี Browser พอคุณใช้ ยู ซี Browser โหลดปุ๊บก็จะอยู่นี่ จะอยู่แอปนี้ นี่ กดเลย กดเข้าไปในแอปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกดเข้าไปในปุ๊บ มันก็จะมี ไฟล์เกมนารูโตะ เป็นอย่างนี้ปุ๊บนะแล้วว่าเก้าร้อยเมกะไบต์มั้ง ซึ่งพอคุณโหลดเสร็จปุ๊บให้คุณกดค้าง แล้วกดเอจุดสามจุดตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าแตกไฟล์ กดไปเลย เดี๋ยวนะ กดแตกไฟล์ไปเลย ก็จะขึ้นในนี้แล้วก็ไม่ต้องกดอะไรไม่ต้องทำอะไรมาก กดคำว่าตกลงเลย ซึ่งผมกดไปแล้ว พอกดพอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมา ให้คุณเข้าไปที่ อันนี้อีกรอบ อันนี้อีกรอบหนึ่ง จากนั้นก็ มันก็จะมี ไฟล์นี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ ไฟล์นี้ใช่ไหมล่ะ ให้คุณกดแตกไฟล์ อีกรอบ แตกไปเลย วันนี้ไม่แตกไม่ยอม <laughs> ก็ประมาณ หนึ่งพันกว่า เมกะไบต์ผมยังไม่แตก ยังไม่เสร็จ ขอตัดคลิปแป๊บ อ่า หลังจากที่ผม ต่อ เอ้ยหลังจากผมแตกไฟล์แอป เอ้ยไอ ไฟล์เมื่อกี้เสร็จแล้ว มันก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมา จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมา พอได้ไฟล์นี้ขึ้นมาปุ๊บ เข้า พี พี เอส พี พี เลย เดี๋ยวผมก็ตัดแป๊บก็ตัด แป๊บนะ พอท่านผู้ชมเข้ามาในหน้านี้แล้ว จากนั้นก็เข้าเอ้ยเดี๋ยวผมจะเสร็จแล้วไม่ได้นะ ยากอะไรขนาดแล้ว ให้กดเข้ามาในที่ นี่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  นี่ ตรงนี้นี่นี่ กดเข้าไปเลย ก็จะเขียนว่านารูโตะก็ กดเข้าไปอีกที แล้วก็กดคำว่านารูโตะอีกที กดเข้าไป กดคำว่านารูโตะอีกที จากนั้นก็จะเจอนารูโตะอินจาดินแพดนี่เลย จากนั้นก็เข้าไปเลย ซึ่งวันนี้ผมจะไม่เล่นให้ดูนะครับ ขอตัด part จับเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ